แล้วเมื่อกี้
เท่าไหร่นะ
เขาบอกขาย 500แต่ต่อไปต่อมาเขาก็ไม่ให้ไอ้คิดไปกันแน่แค่ไหนวะ
แล้วเราซื้อมาเท่าไหร่ และโดนเท่าไหร่
ก็500
ก็โดนอยู่ดีแล้วเราต่อไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้วไม่เดินด้วยนะ
โอ้โห
เอาไปซ่อมมาเนี่ย
ไปซ่อมอีกเท่าไหร่
ไอ้นั้น ค่าทาน120ค่าแรงอีกมันอะไรมันมาคิด อีก250
สรุปซื้อเครื่องใหม่ดีกว่า
อย่างนี้หรอ
<laughs> ไม่ไง
เขาชอบมันก็ชอบประวัติ
อ๋อชอบประวัติชอบให้เล่า
โอ้ยไม่ชอบไม่
เล่า
ไม่
ชอบ
ประวัติ
ชอบ
ชอบประวัติ
ประวัติฝังดินมันต้อง10 ปีอะเครื่องบินตกเจ้าของนาไข่ก็ขึ้นมาได้
นี่
สายเลยผู้
เออ
ผมพูด
นาฬิกาไม่มีราคาหรอกแต่ก็ชอบประวัติ
มัน
เออ
ขึ้นมาก็แค่
นี่ถ้าแม่ทองมันผุไปแล้ว
ผูกไหม
ผุ
เอ้ยจะมา
อันนี้เป็นทองเคนี่
ตองเค
ทองเค ไม่ลอกไม่ดำจำนำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
จะขายได้
ขายได้ไหม
ได้
อ๋อขายได้
ผู้ใหญ่หมิ่งรับซื้อคืน
ผู้ใหญ่รับซื้อคืนเท่าไหร่
200
200
200
300บอกเลย
ให้ดอกง่ายดอก 300
อ๋อให้ดอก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 
200 โอ้โหใจเนี่ย
เป็นไง
ใจ
ขาดทุนไหมเราไม่ขาดทุน
ไม่ขาดทุนแล้วเรากำไร
เอาขายไป500ให้ดอก300ซื้อคืน
ให้ดอก300ค่าใส่
เออ
เป็นค่าใส่นะเนี่ยรายการเลยเนี่ย
ค่าใส่ คิดค่าใส่ 300
นี่ดูนี่
ค่าใส่
นิสัยไม่ดี
ทำไมอ่ะ
ก็ซื้อมา500 แล้วไปซ่อม
ซื้อถูกขายแพง
ซื้อถูกแล้วจะซื้อมาถูกแล้วจะให้เราขายถูกกว่าเก่า
เอาก็ได้กำไรให้กำไรทั้ง300 ค่าใช้
อุตส่าห์ไปให้ค่าให้เกียรติไป
เออ
ให้กำไร
ซ่อมให้
เนี่ยให้กำไรทั้ง
เออ
แล้วนี่
300
นิยายนี่ชักออกมาหมดเลยบอก
มา
โอ้โห
ชักแม่น้ำทั้งห้าเลย
บอกนี่มันจมดิน ไถดินขึ้นมาตั้งกี่ปีกี่อะไร
เออเออ
ก็พวกเอาไปที่โคลนแปะมาเต็มเลย
แล้วเราเชื่อกันไหม
ก็เชื่อสิถึงได้ซื้อไงงั้นไม่เชื่อจะซื้อได้ไงอ่ะ
<laughs> พี่ช้าง มีไหมมีแบบนี้ไหมมีเอามาให้เอ็กเรือนดิ
ต้องเล่านิทาน
ไม่มีเลย
ตอนเราอธิษฐานหน่อยคุณพ่อชอบ
หน่อยนะ
โน่นโน่นโน่นคนนี้เนี่ยถ้านิทานเนี่ยยกมาเลย
ยกมาเลยแม่น้ำทั้งแปดแม่น้ำทั้งห้าอะไรเป็นทั้งแปด
ยก
<laughs> หัวล่อ
ไม่เล่านิทานก็ไปซื้อ
ซื้อไหม
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อด้วยไม่ซื้อ
ชอบฟังนิทานอะไร
แล้วนี่ พระนะคนอื่นก็ถามนะ
อ่า
เปิดจริงๆก็ไม่เกิน1,000 กว่าบาทละ 1,500
อ่าอ่า
พอแล้วบอกเลยผู้ใหญ่องค์นี้ผมชอบนะเอาเท่าไหร่ ซื้อไม่ได้ราคาพันหมื่น
ถ้าชอบโดนเลย
โหล
โดน
นี่ขายเราไปองค์ไม่มีใครซื้อแล้ว
เออ
สมัยอะไรนะผู้ใหญ่
อยากเมือง
ศาลหลักเมือง
อยากเมือง
ถามผู้ใหญ่แกขายเท่าไหร่แน่ๆเนี่ยโอ้โหไอ้พวกนั้นก็ต่อกันเซ็งแซกเลย
เออ อ่า
เรายืนข้างๆเรื่องทองขายเท่าไหร่
อ่า
หูฟัง
ผู้ใหญ่บอก 9,500 เอานี้เนี่ยซื้อเลยไอ้พวกนั้นอะไรวะ
ตกใจไปเลย
ตกใจไอ้นี่มายังไง
เออแล้วเราไปขายได้เท่าไหร่
เก็บอยู่
ยังเก็บอยู่ยังขายไม่ได้
ไม่มีใครซื้อ
ก็ขาดทุนทั้งเรื่อง
ขาดทุนทั้งหมดโอ้โหทำกันได้ผู้ใหญ่ สำลักเลยดูดิ
ก็ถามได้
เขา
เออ
จริง
โบยเริ่มหน้า
เออทำกัน
หน้าตึกเลย
เลี่ยมนาคด้วย
เครื่องนาค
เลี่ยมนาคด้วย
แล้วถามซื้อเราอีก
ถามซื้อคืน
ก็เราซื้อมา 9,500 เรารู้
อ่า
บอกมึงเอาเท่าไหร่นะ บอกกูก็ไม่ก็อยากจะซื้อแล้วกูเอาไปสัก 3,500 โอ้โหได้กำไรต้อง 6,000
เรานะ
เรา
เราได้กำไร
ได้ตอนซื้อเราซื้อ 9,500
แล้วเราขอซื้อคืนเท่าไหร่
3,500
เออเว้ย จำผิด <laughs> ผู้ใหญ่จำราคาผิด
แล้วรายการนะให้กำไรทั้งสาม
เออให้กำไร300แล้ว
ซื้อ500นะแล้วไปซ่อมมา
เออ
แล้วผู้ใหญ่ก็บอกโอ้โหสวยจังขอซื้อคืนว่ะเราบอกเอาแต่เราไม่ขายแล้วเราบอกเขาบอกเท่าไหร่
เออ
ผมบอกเท่าไหร่ผู้ใหญ่
เออ
ยกนิ้วมาสองนิ้วเลย
สองเท่าไหร่ล่ะลิโพ
200
200
โอ้ใจ
ได้กำไร300เลย
ขาดทุนเลย
<laughs>